เนื่องจากในปัจจุบันนะครับมีพี่น้องประชาชนบางท่านนะครับ ใช้รถนะครับโดยที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ หรือ มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือปิดบัง รายละเอียดในแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลตำรวจโทปรีชาเจริญสหายานนท์ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับ จึงได้มีหนังสือสั่งการ ไปยังกองบัญชาการ ที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศนะครับ เพื่อที่จะกวดขันจับกุมผู้ที่ละเมิดกฎหมายนะครับ ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับ นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ใช้รถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน หรือ แผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย มีการ ปิดบังนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ รายละเอียดในแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นตัว อักษรนะครับพยัญชนะหรือตัวเลขนะครับ โดยมีเจตนาที่ หลีกเลี่ยงนะครับ การตรวจสอบนะครับ ทั้งการกระทำผิดผ่านกล้องวงจรปิดนะครับ หรือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการ ชนคนนะครับ หรือชนกับรถคู่กรณีเนี่ยนะครับ แล้วการที่ไปเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือปิดบังแผ่นป้ายเนี่ยทำให้คู่กรณีเนี่ย สับสนนะครับ ไม่สามารถยืนยันได้ว่าแผ่นป้ายทะเบียนที่ติดกับรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแผ่นป้ายทะเบียนอะไรนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลถึงการเรียกร้องค่าเสียหาย ซึ่งไม่สามารถที่จะระบุ รถที่เป็นคู่กรณีได้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ทำให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จึง อาจจะขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้กรุณาปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ซึ่งหากมีการละเมิดกฎหมายในเรื่องดังกล่าวเนี่ย ก็จะมีอัตราโทษที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น กรณีที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ จะมีอัตราโทษเปรียบเทียบปรับ ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ตามพรบรถยนต์มาตรา 7 นะครับ หรือหากเป็นกรณีที่ไปเปลี่ยนแปลงหรือปิดบังนะครับ อย่างเช่น บางท่านอาจจะมีความเชื่อในโชคลางหรือหลักโหราศาสตร์นะครับ ตัวเลขตัวพยัญชนะไม่เป็นมงคลนะครับ มีการนำแผ่นสติกเกอร์ หรือทองคำเปลวหรือวัสดุอื่นใดเนี่ย มาปิดนะครับทำให้การมองเห็นแผ่นป้ายทะเบียนผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับ ก็ จะผิดตามพรบรถยนต์มาตรา 11 นะครับ มีโทษเปรียบเทียบปรับนะครับ ไม่เกิน 2,000 บาทครับ หรือหากเป็นกรณี นำแผ่นป้ายทะเบียนปลอมนะครับนำมาติดที่รถเนี่ยนะครับ อันนี้โทษมากโทษหนักกว่า ทุกเรื่องนะครับ จะผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 265 นะครับ มีโทษจำคุกนะครับ ตั้งแต่ 6 เดือนไม่เกิน 5 ปีนะครับ แล้วก็มีอัตราโทษเปรียบเทียบปรับด้วยนะครับ ตั้งแต่ 1,000 บาทจนถึง 10,000 บาทนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ